อืมผมว่าคลิปที่ผ่านมาของเราเนี่ยแม่งมันวนเวียนอยู่แต่กับไอเกม Tower Defense นะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะลองเกมใหม่ๆบ้างเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับ Obby But You Can't Jump เหี้ยแล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย ว้าวนะครับผมก็รูปปกเกมมันก็จะสื่อถึงเป็น obby นะฮะโอ้โห clickbait ทั้งนั้นเลยแต่ละรูปเนี่ยเฮียกูใช้เป็นปกได้เนี่ย <laughs> ไหนๆกูเล่นเกมมึงแล้วเนี่ยกูก็ดึงปกมาด้วยเลยละกันก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกนะครับผมวันนี้เราอยู่กันไอ้เฮียชื่อเกมอะไรวะ
A few moments later.
อ๋อ Obby But You Can't Jump นะครับซึ่งมันเอ่อโดดไม่ได้นะฮะนี่ฮะโดดไม่ได้จริงเฮ้ยมันมีปุ่ม คิว อาร์ คืออะไรวะ คิว อาร์ Player โอ้โหเฮียใช้ Robux ด้วยเพื่ออะไรวะอ๋อแบบแกล้งคนอื่นเงี้ยแหมแค่ฟังก์ชันแรกมาก็รู้แล้วนะครับว่าคนสร้างเกมเป็นคนยังไงนะโอเคก็ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องสนใจแล้วมั้งโอเคไม่พูดเยอะนะฮะลองมาเล่นกันเลยนะครับมันจะไปยากขนาดไหนกันเชียวนะครับแค่โดดไม่ได้เองเออนะครับด่านมันก็ต้องทำมาให้มันผ่านได้ดิไม่งั้นจะทำอุ๊ย อะไรวะ อ๋อ มัน save อ่ะ โอ้โห save ปุ๊บเฮียสีเปลี่ยนเลย อันนี้ก็มีปืนด้วยนะฮะ เอามาทำไมเนี่ย laser gun สงสงสัยจะเอาไว้ยิงผู้เล่นคนอื่นนะฮะ โอเคนะครับผม อุ้ยอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้อีกเนี่ยด่านแรกๆก็คงจะต้องประมาณนี้ อ่า อันนี้นะฮะ อ๋อ เหมือนจะเป็น เอ่อเอ่อจะหนืดนะฮะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะฮะทำให้กูเล่นยากขึ้นเยอะนะครับผม อ่า อัน เฮ้ย เดี๋ยวกูถามมึงจริงๆเหอะ อันนี้เนี่ยคือถ้ามึงโดดไม่ได้มันจะไปยังไงได้วะ หรือว่าเป็นที่ล่องหนเหรอ อ๋ออ๋อแบบมันมันมันจะก่อมันจะก่ออ่าโอเคโอเคเล่นลิ้นเล่นลิ้นอ่าอันนี้นะฮะก็ชัดเจนนะครับน่าจะต้องปีนแหละนะครับผมแหมก็ยังไม่ยากเท่าไหร่นะฮะก็อาจจะต้องใช้หัวคิดนิดนึงนะครับผมซึ่งกูไม่โอ้โหเขียวเหลืองแดงนะฮะโอ้โหได้แค่เห็นสีตรงนี้เนี่ยผมก็ get high แล้วว่ะเขามีถ้วยด้วยนะฮะอ๋อ skip to end โอ้เย็ดเคนี่คือกูมากูไม่ต้องเล่นเลยก็ได้นะกูไปสายเติมกูเติมทีกูจบเลยอ่ะชอบแต่ละ game part ของเกมนี้จริงๆนะครับแล้วทำไมมันไม่มีใครไปเลยวะเฮียกูกะจะลอกการบ้านซะหน่อย <laughs> อ่ะเหลืองเหลืองเอ้ยเหลืองไม่ได้มันต้องมีสักอันอ๋อโอเคเขียวเขียวโอเคโอเคโอเคเออมีคนเขาเรียกว่านำลอกอ๋อแดงแดงโอเคลุยลุยเลยเพื่อนแม่เกมนี้มันเล่นง่ายจริงเมื่อกี้เขียวกับแดงได้แล้วคราวนี้ก็ต้องเหลืองสิครับเอ้ยเป็นยังไงไอ้น้องเดินตามมาดิโอเคเฮ้ยผมเป็นผู้นำเออซึ่งอันนี้เออเหมือนจะเป็นเขาวงกตแล้วก็น่าจะชนไม่ได้ด้วยมั้งนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมแต่เออโอ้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 มันก็แอบแอบมีการบัง map เหมือนกันนะฮะมุมโกงมุมกล้องต้องปรับดีๆนะฮะและอันนี้อะไรเนี่ยเอาเหมือนจะต้องเออเราต้องต้องไปให้มันทันเวลานะเออเพราะเดี๋ยวมันจะล่องหนมันจะหายเอ้ยง่ายโอ้ยใครเป็นคนคิดด่านนี้ครับเนี่ยแหมเด็กปสองก็เล่นได้คือผมเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นถึงสถานการณ์ที่สามารถใช้ laser gun นี้ได้เลยเดี๋ยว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 เรารอเดี๋ยวเรารอโอเคไปไปฮะไปฮะโอเคเอ้ยเอ้ยเหมือนต้องโดดเอ้ยไม่ต้องโดดเอ้าไอ้เหี้ยแล้วพวกเมื่อกี้มันร่วงไปได้ไงวะอ่ะแล้วนี้เป็นลูกบอลนะครับผมซึ่งเราก็สามารถหยิบเหยียบมันได้เลยนี่เรามีเพื่อนร่วมจะอุ้ยไอ้เหี้ยมันบันไดล่องหนปะเนี่ยเออไม่เป็นไรนะฮะเขาปีนได้กูว่าปีนได้นะครับเฮ้ย easy นะครับผมต่อเลยนะฮะซึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอันนี้มันมีช่องว่างนี่เออแล้วทำไมคนเมื่อกี้ร่วงอ่ะคืออะไรอ่ะร่วงไอ้เหี้ยร่วงได้ไงอ่ะเฮ้ยร่วงได้ไงเพื่อนจะเอ้า อ้าวไม่ไม่มันมันไม่ได้ได้เลยเกมนะครับผมอ่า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 นี่มีการท้าทายเล็กน้อยนะครับผมมันเป็นแผ่นเร่ง speed นะฮะและอันนี้อ่าไม่รู้เขาเข้าเขียวกูไปเขียวนะฮะและอ่าเมื่อกี้เขียวแล้วทางเทคนิคแล้วมันต้องเปลี่ยนสีอ่าโอเคแต่อันนี้กูไม่รู้โอเคกูตามมึงอันนี้เขียวเพื่อนเชื่อกูเออ เฮ้ยเมื่อกี้มึงเข้าเขียวแล้วมึงไม่ตายได้ไงวะไอสัตว์คืออะไรอ่ะเอ้ยบ้าบอบ้าบอโอเคงั้น เอ้าคือของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหรออ่ะเนี่ยผมเข้าอันใสคืออันใสสิอันที่รอด เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาละเอาละเกมแม่งกวนตีนกูละทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะผมผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมกูเมื่อเมื่อกี้กูต้องรอดไม่ใช่เหรออ่ะงั้นกูเข้าเขียวไอ้เหี้ยรอดเฉยเลยอะไรวะเนี่ยอ๋ออย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็นนะฮะเกมนี้สอนผมมานะครับผมซึ่งอ่านี่ก็น่าจะไม่ยากอะไรนะโอ้มีเค้กด้วยว้าวเราไปแบบเร็วๆเลยละกันเนี่ยเดี๋ยวเด็กหาว่ากูกากผมบอกเลยว่าผมก็มีฝีไม้ลายมืออยู่เกมประเภทนี้เออนี่เป็นไงโอ้โหเรียกว่า flow การเบนเบนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตอนเราเบ่งนี่แหละนะครับน้องๆนะครับผมก็นะเรียกว่าต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผมอย่าอะ ทำไมอ่ะนี่มันมีอะไรอ่ะมันก็แค่ปีนขึ้นไปป่ะเออแล้วกูจะกลัวอะไรวะเฮียคือมันทำบันไดมาโง่ๆแค่นี้แล้วพี่เป็นอะไรครับนะฮะอุ้ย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 มันยังไม่จบอ่ะดิเอ้ยแต่แต่แต่ก็แต่ก็ต้องต้องมันก็ควรจะต้องวิ่งได้อะเนาะเออถ้าถ้าตรงนี้มันไปไม่ได้กูก็ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วนะครับอ่าโอ้โอ้โว้โว้โว้อันนี้อ๋อมันให้กูล่วงไอสัตว์อ่าชัวร์ชัวร์อยู่แล้วชัวร์อยู่แล้วไงชัวร์อยู่แล้วชัวร์อยู่แล้วมันให้กูล่วงอ๋อแต่มันไม่ใช่สายไงเออกูต้องโดดมาเองนะฮะซึ่งอ่าอันนี้ก็น่าจะน่าจะเดินลุยยาวๆไปได้เลยป่ะใช่ไหมอ่าโอเคเอาละเอาละเอาละกูว่าตรงนี้แหละจะสนุกนะครับผมซึ่งกูเดินตามเจ๊แกไปเลยนะฮะเออเจ๊เจ๊ไปไหนกูไปนั่นอ่ะ <laughs> กูลอกการบ้านเพื่อนอยู่แล้วชัวร์เราแบบว่าเป็นเพื่อนกันไงเออเราไปไหนเราไปกันหมดนะครับผมอ่าเดินชนดิเฮ้ยพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออไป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 แล้วมึงเลี้ยวอะไรเหี้ยตรงนี้มันเลี้ยวไม่ได้เอ้าจิบหายแล้วกูขาดการติดต่อเอาเวรกรรมแล้วกูไม่มีคนได้ลอกการบ้านนะฮะตรงนี้ฮึบปึ๊บให้จริงๆเล่นเองก็มีความท้าทายอ้าวซึ่งโอ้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 กูว่ามันจะเหี้ยแล้วอันนี้กูกูเอางี้เลยละกันได้มันก็ง่ายนี่หว่าเหี้ยแม่งโคตรโกงไอ้สัตว์อย่างกับเปิดโปรนะครับผมซึ่งอันนี้อะไรฮะ ก็ ก็ก็ไม่มีอะไรนี่ใช่ไหมไม่มีเออไปต่ออันนี้อะไรฮะดึงดังเหรอดึงดังปุ๊บโอ้โหเริ่มมีความท้าทายท้าทายดึงดังดึงดังโอ้โหแม่งมันมี slope ลงด้วยว่ะชิบหายแล้วอันนี้น่าจะกะยากนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยกูขอ skip กูเอ้ยไม่ได้วะ <laughs> เหี้ยมันมันต้องไปตาม step อ๋อโอเคอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นทางเลื่อนช้าเฮ้ยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาผมอะดิเฮ้ยผมมันเซียนไอ้น้องโอ้ยเกมแบบนี้เด็กเล่นฮะอย่าไปให้ผู้ใหญ่ของผมเล่นนะฮะซึ่งอันนี้อะไรวะเนี่ย คือมันจะบีบเข้ามาเหรอฮะหรือยังไงวะ ทันปะวะนะโอ้ยไม่ทันนะ <laughs> เราไปตาม step ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บออกมาเลยโอ้ shit มันเฮ้ยแล้วจะผ่านยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรารอเขาเรารอเขากระเด้งโอเคแล้วเราไปทางนี้ฟื้บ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 กูขอกูขอไปฝั่งนู้นน่ะขอไปฝั่งนู้นเออโอเคสวยสวยไปเลยครับไปเลยครับจังหวะนี้ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนวู้ฮู้โอ้ยโอริโอนะฮะก็เห็นแล้วหิวเลยแต่ตอนนี้ขอให้ผ่านก่อนนะฮะอึ๊บอึ๊บแหมสวยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะกูนั่งได้ไหมอ่ะนะอ๋อนั่งได้ฮะแต่ต้องซื้อไอ้สัสก็ไม่น่าจะยากมากเออเราจะเสียตังค์ไปทำไมเราเล่นสายฟรีดีกว่าเอ อเติมตังไปเสียตังค์ฮะ เออใช่ดิเฮียเติมตังค์แล้วมึงคิดว่ามึงจะเสียอะไรอะนะครับผมอ่าอันนี้เป็นทาง slope ขึ้นนะฮะซึ่งก็ต้องหลบเลี่ยงเอ้ยง่ายไว้สัตว์ <laughs> ผมนึกภาพคนที่จะแพ้ด่านแบบนี้ไม่ออกเลยนะครับผมซึ่งอันนี้มีเป็นบันไดแล้วแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยมันพื้นโล่งอะเพื่อนแล้วปุ๊บมันจะปีนอ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้สบายนะฮะมียากกว่านี้ไหมเพื่อนอ่ะอันนี้โอ้โหมาเป็นต้นไม้เลยนะฮะก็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 คือก็แค่วิ่งวนๆงี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอใช่ไหมเออไอ้เหี้ยมันจะมีอะไรได้อะคือเกมมันกระโดดไม่ได้อะเออด่านมันก็ต้องทำมาให้แบบมันดูง่ายไว้ก่อนนะครับแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าด่านหลังๆมันจะยากไหมนะแต่ตอนนี้กูเล่นมากี่ด่านแล้วไม่รู้นะครับผมแต่รู้สึกยังง่ายอยู่
One week later.
อ่ะโอเคถึงสักทีโอ้โหเราไต่มาสูงมากเลยนะไม่อยากจินตนาการถ้ากูล่วงไปทีนึงนี่กูจะหัวร้อนขนาดไหนนะครับผมซึ่งอ้าวมาอีกแล้วนะฮะทางสามสีอ่าอ่าอ่ากูสีแดงโอเคกูเอาสีเขียวโอเคเฮ้ยมันหนึ่งในสามเลยนะคือกูจะตอบผิดโอ้โหแล้วมันยังมีต่ออีกนะนั่นนะเมื่อกี้เราสีฟ้าใช่ไหมรอบนี้เขียวเขียวป่ะเขียวฮึบเอ้ยเขียวเขียวอ้าวเขียวนะอ่ะฟ้าฟ้าฟ้ามาครับเพื่อนอ่ะมาอ่ะรอบนี้มึงเสี่ยงรอบนี้มึงเสี่ยงไปเลยกูรู้แล้วว่าเขียวไม่ได้โอเคแดงไปได้ลุยเลยเพื่อนจัดไปอ๋อแล้วเขียวต่อได้เลยจัดไปอันนี้มึงเอาเลยลุยเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าเพื่อนกูไม่อยากเสียเวลาแล้วเอ้ยสีฟ้าโอเคดีมากสาวผมบลอนด์โหแล้วขี้นะ <laughs> ชิบหายนะฮะใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับขี้เขายังไม่จบนะฮะนี่เขายังมาที่เอ่อตัวฟันหลอฟันทองตรงนี้นะอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอ้าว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 แม่งเล่นกูแล้วไงแม่งเล่นกูแล้วอ่ามันจะไม่มีอะไรนะฮะเราจะต้องลงหลุมนะฮะปึ๊บนะฮะอะไรวะเนี่ยคือโอ้ย ว่าชีวิตกูมันมีอะไรให้ตกใจเยอะแยะนะเหี้ยแต่ไม่ใช่แบบเมื่อกี้อะแล้วกูก็กลายเป็นขี้ไปได้เรียบร้อยหลังจากขี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็มาเก็บตังค์โอเคถือว่าเกี่ยวกันอยู่นะครับผมอ้าวอะไรวะเนี่ยทำไมมันง่ายจังวะโอ้โหเฮียตาลายชิบหายอะไรวะเนี่ยอ่าอ่าแต่ก็ก็ก็ไม่มีอะไรอ่ะเฮียก็ก็แค่ทางหลายๆสีแค่นั้นนะครับผมอ่ะมาท่อนซุงกันต่อนะน่าจะตกน้ำไม่ได้นะครับอันนี้นะครับก็ก็อย่าตกนะครับแค่นั้นเองนะครับผมอ่าแล้วก็อ่ากูกูกูว่าอันนั้นน่าจะยากกว่าอันนี้เปล่าวะเอออันนี้น่าจะง่ายกว่านะอะไรวะเนี่ยเออแปลกนะฮะซึ่งอ่าโอ้โอ้โอ้มีมีเอ่อเอ่อฉลามนะฮะกูลงท้องคนมาแล้ว รรอบนี้ไม่มีกระเพาะฉลามบ้างเหรอเออดีแล้วนะฮะกูไม่อยากเห็นขี้ฉลามนะครับผมซึ่งอ่าอันนี้ก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรอ่าแล้วก็เนี่ยเออเป็นเหมือนเป็นไซๆนะฮะอ่าโอเคไม่มีอะไรต่อแล้วเราก็เอ้ยเครียดลงตรงนี้ได้ป่าวะอ่ะเฮียลงไม่ได้นี่ไงนี่ไงปลุกความเป็นนักสำรวจในตัวคุณในสัตว์เล่นใหม่เลยเสียเวลาไหมนะอ่าผ่านมานะฮะอันนี้ปีนบันไดปีนบันไดอ่าสีแดงนี่ก็น่าจะลงไม่ได้นั่นแหละนะฮะอย่าลองลงเลยนะครับอุ้ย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 มีบอลไอเอออะไรวะเนี่ยคือเหยียบแล้วมันจะหายเหรอหรือยังไงอู้อู้ ทำไมอ่ะมันมันคือยังไงอ่ะคือมันก็เหยียบได้ทุกอันนี่ ทำไมอ่ะอันนี้มันมีอะไรอ่ะผมนึกไม่ออกว่าผมจะแพ้กับอันนี้ได้ยังไงอ่ะคืออะไรมึงทำด่านอะไรเนี่ยโอ้ยกูละงงไอ้เกมนี้จริง